จากตอนที่แล้วเราดูการดูแลหมอนไหมวัยอ่อนคือวัยหนึ่งวัยสอง ตอนนี้เราจะดูหมอนไหมวัยสามวัยสี่ว่าว่าเราจะเลี้ยงดูเขาอย่างไร หนอนไหมกินใบหม่อนโตขึ้นเรื่อยๆ ลอกคราบถึงสี่ครั้งค่ะ คือเขานอนนอนครั้งที่หนึ่ง เวลาเขานอนเขาจะไม่กินอาหารหรือใบหม่อน เขาจะนิ่งและลอกคราบ เขานอนแต่ละครั้งเขาจะลอกคราบ คราบแล้วก็โตเร็วขึ้น เขาต้องขยายตัว เราต้องขยายตัวประมาณ เราต้องขยายพื้นที่ให้เขาเรื่อยๆ ขยายเท่าตัวทุกครั้งที่เขานอนค่ะ เพราะตัวเขาจะตัวใหญ่ขึ้นตัวใหญ่ขึ้นเพื่อให้เขาสบายตัว เราก็ทำให้เขาวัยที่สี่หนอนไหมจะกินเก่งมากค่ะ กินแล้วกินอีก กินได้ทั้งวันทั้งคืน ทุกครั้งที่เขาลอกคราบเขาจะโตขึ้นอีกขั้น
อ้าว อ้าว
เหมือนชีวิตเราต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อเติบตอนเข้าสู่วัยที่สี่เป็นวัยที่หนอนไหมกินเยอะมากค่ะ
โต อ้าว ทำไงล่ะ
เมื่อเขาลอกคราบเสร็จ เขาตื่นมาเขาจะกินเยอะ กินอย่างตะกระเพื่อสู่วัยถัดไป
ทำไงอะ
วัยที่ห้าเป็นวัยสุดท้ายและเป็นวัยที่สำคัญที่สุด เนื่องจากเป็นช่วงที่หนอนไหมกินอาหารในปริมาณมากขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณอาหารทั้งหมดตลอดชีวิต เมื่อสะสมโปรตีนสำหรับสร้างไรสร้างใยไหม ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องให้อาหารเขาให้พอ ถ้าให้อาหารเขาไม่พอนะคะ เขาจะไม่สร้างสายใยไหม เขาจะกลายเป็นดักแด้ ซึ่งเราก็เจอปัญหานี้มาแล้ว จากการที่เราให้อาหารไม่พอ เพราะช่วงนี้เราก็ต้องให้อาหารเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด เป็นช่วงที่เขากินเยอะมาก เขาจะกินทั้งวันทั้งคืน เพื่อจะสะสมโปรตีนไปสร้างใยไหม เราต้องเตรียมพร้อมในวัยนี้ค่ะ คือเตรียมอาหารให้เพียงพอ และอาหารใบหม่อนที่ให้ก็ควรจะเป็นใบแก่นะคะ เพราะมันจะมีโปรตีนเยอะเพื่อให้เขามีสายไหมที่จะทำรังค่ะ คอยติดตามตอนต่อไปนะคะ ช่วงวัยแก่ วัยหนอนไหมที่จะทำรังเพื่อจะเตรียมทวงทำรัง แล้วคอยติดตามตอนต่อไปค่ะ